GULF อยู่ที่อันดับที่ห้านะคุณสุประชัยคะวันนี้เนี่ยราคาปรับตัวขึ้นมา
ครับ
ห้าสิบสี่บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะคะก็มีรายงานเรื่องของงบการดำเนินงานงวดปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ออกมาก็ดูแล้วเติบโตอย่างแข็งแกร่งเลยนะคะ
อ่าก็เรียกว่าเติบโตทั้งรายได้และเติบโตทั้งกำไรนั่นเองนะครับ
เดี๋ยวไปดูรายงานตัวเลขกันสักหน่อยนะคะทางผู้ผู้บริหารของ GULF ก็คือคุณยุพาพินวังวิวัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านการเงินของ GULF ค่ะก็บอกถึงผลการดำเนินงานในงวดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะปรากฏว่า
ครับ
GULF เนี่ยมีกำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด ล้านบาท ปรับเพิ่มขึ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อือหือ
ทีนี้เนี่ยสาเหตุหลักๆเลยนะคะคุณยุพาพินบอกว่าก็มาจากเรื่องของการเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์หรือว่า
ครับ
ซี โอ ดี โครงการโรงไฟฟ้า จี เอส อาร์ ซี หน่วยที่สามและก็หน่วยที่สี่
อือหือ ครับ
สองโรงเนี่ยค่ะกำลังการผลิตรวมกันอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า เมกะวัตต์
อือหือ
แล้วก็ยังมีการเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ของโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติที่โอมานนะคะเขาซี
ครับ อือหือ
โอ ดี เพิ่มเติมอีก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เมกะวัตต์ก็เลยรวมเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เมกะวัตต์ค่ะ
อืมนะครับ อันนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ผมก็อยากเสริมเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับว่ากำไรที่เพิ่มมา สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เป็นผลมาจากรายได้นะ
อืม
รายได้เนี่ยเพิ่มขึ้นมา เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เพราะรายได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท ก็เพิ่มขึ้นจากปี หกสี่ ที่เขามีรายได้นะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ล้านหุ้นไอ้สามเอ่อ ห้าหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทนะครับก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมา
อ๋อ
เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ไอตัวรายได้นี้น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวไปแจกแจงสักนิดหนึ่งครับพอดีให้เห็นภาพพอดีว่าไอ้แสนกว่าล้านบาทมันมาจากอะไรกันบ้างนะครับ
ค่ะ
ถ้าดูจากโครงสร้างรายได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับ หลักๆก็เนี่ยฮะธุรกิจผลิตไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติ อันนี้พวกไอ
อืม
พี พี ทั้งหลายแหล่นะครับเอ่อเนี่ยแล้วก็รวมถึงตัวของ เอส พี พี ต่างๆทั้งทั้งหลายแหล่ด้วยเนี่ยครับแปดสิบเอ่อขอไว้ แปดหมื่น กว่าล้านบาท อันนี้รายได้จากตัวนี้นะถือว่าหลักๆเลย แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์มาจากตัวนี้นะครับอันที่สองก็คือพลังงานหมุนเวียนต่างๆ อันนี้ก็พวกพลังงานทดแทนอะไรต่างๆ ตัวนี้นะครับที่ GULF ไปลงทุนอยู่ด้วย อันนี้ แปดพันสี่ร้อยแปดสิบหก ล้านบาท มันมีอีกก้อนหนึ่งน่าสนใจธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานและสาธารณูปโภค จากเดิมนะปี หกสี่นะถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดอยู่ที่ ยี่สิบสอง ล้านบาทมาเป็น สี่พันสองร้อย ล้าน
โอ้โห
อันนี้เพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับ
ค่ะ
เพราะเนื่องจากว่ามันมีโครงการที่ GULF เองไปร่วมกับกลุ่มปตทจำได้ไหมมาบตาพุดเฟสสาม
อ๋อ
อ่าท่าเรือมาบตาพุดเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยงานที่เกี่ยวข้องกับสาธารณูปโภคมันเริ่มมีการรับรู้เข้ามา
อืม
เกี่ยวกับงานก่อสร้างต่างๆเพราะนั้นมันก็เลยทำให้ปี หกห้า เนี่ย มีรายได้จากส่วนตรงนี้กระโดดขึ้นมาจาก ยี่สิบสอง ล้านบาทนะฮะมาเป็น สี่พันสองร้อย กว่าล้านบาทนะฮะในสาธารณูปโภคแล้วก็รายได้จากค่าบริหารจัดการต่างๆอันนี้เล็กน้อยฮะเจ็ดร้อย กว่าล้านบาทไม่มีไม่มีนัยยะมากนักรายได้อื่นๆก็ไม่มีมากนักนะครับแต่ว่าบรรทัดสุดท้ายนะครับส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมและ การร่วมค้า
อ๋อ
อ่าอันนี้น่าสนใจ หกพันสามร้อย กว่าล้านบาท อันนี้ก็หนีไม่พ้นนะปีที่แล้วเราเห็น GULF ไปซื้อ ทำก็เรียกว่าทำธุรกรรมกับตัวของอินทัชไง
ใช
อ่าก็เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อินทัชประมาณ
่
สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เพราะเนี้ยในส่วนตรงนี้ฮะเป็นของอินทัชประมาณสัก
ค่ะ
สี่พัน ห้าพัน ล้านนะ
โอ้
อ่าอันนี้ก็คือเป็นเป็นรายได้ที่ รวมเข้ามาแล้วอยู่ที่ หนึ่งแสนล้านบาทก็เห็นในภาพไปชัดเจนอันนี้ในส่วนของปีหกห้าที่ผ่านมานั่นเองนะครับ
อืมก็ดูแล้วปี หกห้า เนี่ยผลการดำเนินงานเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะคุณสุภชัย
อืม
ดูจากตัวเลขรายได้รวมที่คุณสุภชัยแจกแจงให้ฟังเนี่ยโอ้โหแต่ละส่วน
ครับ อือฮึ
ดูแล้วก็เติบโตดีจริง
อ่าอันนี้ในปีที่ผ่านมานะ
ๆ ใช่
ถ้าดูมองภาพไปข้างหน้าปีนี้บ้างล่ะ
ค่ะ
อ่าจะเป็นยังไงกันบ้างเห็นคุณยุวพินตั้งเป้าหมายไว้ใช่ปะครับ
คุณยุพาพินเนี่ยตั้งเป้าเลยนะคะว่าปีนี้ค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยรายได้รวมของ
ครับ
GULF เนี่ยนะคะจะเติบโตต่ออีกราวๆ
อือฮึ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อือฮึ
จากที่ปีที่แล้วเนี่ยเติบโตมาสักประมาณรายได้รวมเนี่ยหนึ่งแสนกว่าล้านบาทแล้วเนี่ยนะคะ เนื่องจากว่าโครงการที่ทยอย ซี โอ ดี ค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งโรงไฟฟ้า ไอ พี พี โครงการที่สองนั่นก็คือโครงการ
ครับ อือฮึ
GULF ปลวกแดงหน่วยที่หนึ่งและหน่วยที่สอง รวมกันก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า เมกะวัตต์
ครับ
แล้วก็โรงไฟฟ้าแจ็กสันที่สหรัฐนะคะกำลังการผลิต หนึ่งพันสองร้อย เมกะวัตต์ ก็คือจะทยอย ซี โอ ดีโครงการเหล่านี้เนี่ยเข้ามาเพิ่มเติมอีกในปีนี้ด้วย
ครับ อ่าถ้าดูจากตัวนี้ผมขอขยายความคำว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าดูจากปีหกห้า
อืม
หนึ่งแสนล้านก็เท่ากับว่าปีนี้แสนห้าหมื่นล้าน
ค่ะ
อ่ากลมๆนะมันเพิ่มขึ้นมา
อ๋อ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะแล้วอย่างที่คุณอัยนันท์พูดถึงว่าปลวกแดง unit หนึ่งกับสองเนี่ยมันมีไทม์ไลน์อย่างนี้ครับว่า ปลวกแดง unit หนึ่งเนี่ยฮะเขาจะเริ่ม ซี โอ ดี ประมาณวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม
เอาก็ใกล้แล้วนะ
ใกล้แล้วก็ปลายเดือนหน้าปลายเดือนหน้าอันนี้ถ้าตามไทม์ไลน์นะครับแล้วก็
อืม
unit ที่สองเนี่ยเขาก็จะมีการ ซี โอ ดี เนี่ยประมาณสักปลายเดือนตุลาคม
อ่า
อ่ามันจะมีสองส่วนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยปลวกแดงหนึ่งกับสองเนี่ยปีนี้ก็อาจจะรับรู้ส่วนหนึ่งแต่ยังไม่ทั้งหมดนะครับแต่ปีหน้าก็จะรับรู้แบบเต็มปีทั้งสอง unit แล้วก็ปีหน้าเนี่ยมันจะมีใน unit สี่อ่า unit สาม unit สี่ที่จะ ซี โอ ดี ขึ้นมาด้วยอันนี้เป็น ไอ พี พี นะครับเป็นหนึ่งใน ห้าพัน ไอ พี พี อ่า ห้าพัน เมกะวัตต์ที่เขาแบ่งเป็นสองโครงการโครงการแรก สองพันห้าร้อย เมกะวัตต์อันนั้นน่ะเสร็จสิ้นไปแล้วไอ้โรงไฟฟ้าที่ศรีราชาเนี่ยอันนี้เขารับรู้เต็มปีตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วส่วนในแง่ของตัว ปลวกแดงเนี่ยฮะอีก สองพันห้าร้อย เมกะวัตต์เนี่ยปีนี้จะเริ่มทยอยรับรู้ละนะฮะอันนี้ในส่วนที่เตรียมที่จะมีการ ซี โอ ดี นะครับแต่ที่ ซี โอ ดี ไปแล้วแล้วปีนี้จะเต็มปีก็คือที่สหรัฐอเมริกา
อ่า
โรงไฟฟ้าแจ็คสันที่เขาถืออยู่
ค่ะ
สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับนะฮะ
ก็ถ้าฟังแบบนี้แล้วเนี่ยดูแล้วผลการดำเนินงานของปีนี้เนี่ย
อือฮึ
คนก็น่าจะเติบโตได้ดีตามเป้าที่คุณยุพาพินว่าไว้นะ
อ่าอันนี้อันนี้เป็นส่วนที่อยู่ใน
เออ
pipeline นะเพราะว่า
ค่ะ
GULF เองบางทีในช่วงระหว่างปีมันอาจจะมีโครงการอะไรอื่นๆเข้ามาอีกนะ
อ่า
อ่าที่จะอาจจะมีในเรื่องของการเข้าไปลงทุนธุรกิจที่เกี่ยวข้อง พลังงานโดยเฉพาะผมว่าอยากให้โฟกัสที่พลังงานทดแทนเพราะดูหลังๆเนี่ยทาง
อืม
GULF เองเขาก็ไป ลงทุนในพลังงานทดแทนค่อนข้างจะเยอะนะครับเพื่อเพิ่มสัดส่วนในแง่ของ พลังงานทดแทนเนี่ยเพราะว่าเดิมเนี่ย GULF เนี่ยเขามีพลังงานที่เป็นดั้งเดิมพวกก๊าซเนี่ยเยอะ
ค่ะ
อะไรต่างๆตรงนี้เพราะนั้นเนี่ยเขาก็พยายามจะปรับพอร์ตเหมือนกันนะว่าให้พลังงานทดแทนเนี่ยเข้ามามากขึ้นเพราะนั้นพลังงานทดแทนในต่างประเทศผมว่ามีความน่าสนใจนะฮะสำหรับ GULF ที่จะอาจจะมีเข้ามานะในช่วงระหว่างปีอาจจะมีดีลไปซื้อโรงไฟฟ้าตรงนั้นตรงนี้แล้วก็มีการรับรู้เข้ามาทันทีเหมือนกรณีของไปซื้อแจ็คสันเมื่อปีที่แล้วก็รับรู้เข้ามาเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ในส่วนของที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจไฟฟ้าเห็นว่ามันจะมีธุรกิจอื่นๆที่นอกเหนือด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ คือนี่กำลังจะพูดถึงเลยคุณสุประชัยว่าไม่ใช่แต่ธุรกิจของพลังงานทดแทนเท่านั้นนะคะ
ครับ
ธุรกิจอื่นๆ อย่างพวกโครงสร้างพื้นฐานศูนย์ข้อมูลหรือว่าธุรกิจ
อืม
Data Center เนี่ยอยากให้จับตาจริงๆสำหรับความเคลื่อนไหวของ
ครับ
GULF เพราะว่าล่าสุดอย่างที่เราจำกันได้นะคะว่า GULF นั้นไปร่วมลงทุนกับทางสิงเทลแล้วก็ทาง
อือฮึ
Advance เนี่ยเห็นบอกว่าความคืบหน้าเรื่องนี้เดี๋ยวจะเริ่มก่อสร้างเป็นศูนย์ Data Center เนี่ยก่อสร้างกลางปีนี้นะคะแล้วก็จะเปิดดำเนินการในปี
อือฮึ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
อืมนะครับอันนี้ในส่วนของ
อ่า
Data Center ที่มีสามปาร์ตี้นะฮะ GULF สิงเทลแล้วก็ เอ เอส
ใช่
นะครับแล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งฮะอันนี้เกี่ยวข้องกับธุรกิจการเงินบ้าง
อ่า
ซึ่ง GULF เองยังไม่เคยมีนะฮะเขาก็แน่นอนนะครับตามที่เคยปรากฏเป็นข่าวก่อนในนี้ว่า
ค่ะ
GULF เองนะครับแล้วก็ทาง Advance ก็มีการจับไม้จับมือเป็นพันธมิตรกับธนาคาร ยักษ์ใหญ่นั่นคือธนาคารที่ก่อนหน้านี้ที่จับมือกันไว้ที่จะไปทำ Virtual Banking ด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่ามีความน่าสนใจเพราะคือระหว่าง
อืม
GULF เอ เอส และก็ตัวของกรุงไทยไง
อ่า
ที่ตอนนี้ก็ การทำ hearing ของ Virtual Banking ตัวนี้เนี่ยของกลตของ แบงก์ชาติเนี่ยตอนนี้เสร็จสิ้นละเดี๋ยวก็รอดูนะครับว่าเขาจะมีการกำหนดกฎเกณฑ์อย่างไรและขั้นตอนต่อไปก็คือกลุ่มนี้เขาก็จะไปยื่นในแง่ของการขอ
ค่ะ
license นั่นเองนะครับ
แหมต้องบอกว่าหลากหลายมิติหลากหลายธุรกิจนะคะสำหรับ GULF ที่เราคงจะต้องติดตามความคืบหน้าในส่วนของผลประกอบการและในแง่ของปัจจัยพื้นฐานแต่ถ้าดูของงบเนี่ยที่ผ่านมา
อืม อืม
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ถือว่าไม่ทำให้ผิดหวังนะคุณสุประชัยถ้าไปสำรวจดูความเห็นของนักวิเคราะห์หลากหลายสำนักเลยคุณสุประชัยฮะหลังจากที่งบออกมาเนี่ยนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็แนะนำมีมุมมองเชิงบวกสำหรับ
อืม ครับ
GULF นะคะไม่ว่าจะเป็นซื้อทยอยซื้อ outperform ตลาด
ครับ
ราคาเป้าหมายที่ให้ไว้เนี่ยสูงสุดเลยที่ฉันสำรวจดูมีบริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ให้ไว้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่
อืม
หกสิบสอง บาทด้วยกันค่ะ หกสิบบาทก็มีนะคะอย่างบริษัทหลักทรัพย์ดาโอค่ะแล้วก็ในส่วนของบริษัทหลักทรัพย์
อืม ครับ
ฟิลิปนะคะก็ให้ราคาเป้าหมายเอาไว้ระดับประมาณนี้เช่นเดียวกัน
อืมเอาง่ายๆคือต่ำสุดตอนนี้นะเท่าที่เห็นอยู่เนี่ยห้าสิบเจ็ดบาท
อืม
ก็ยังสูงกว่าราคาในกระดานปัจจุบันมี
ใช่
upside อยู่นะ
ค่ะ
สูงสุดอย่างที่คุณนันพูดถึงคือหกสิบสอง หกสิบสามบาทใช่ไหมฮะ
ใช่
อ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นราคาที่หลังจากงบออกมาแล้วนั่นเองนะฮะก็ลองไปปรับดูนะครับว่าเอ๊ะราคาที่ท่านหมายปองไว้มันเป็นราคาที่เข้าได้หรือยังนั่นเองนะครับ
อืม